วันนี้นะครับเราก็จะไปภาคสนามกันนะครับ ซึ่งสถานที่ที่เราจะไปนะครับ ก็มีต่างๆมากมายนะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศการก่อนขึ้นรถนะครับ ก็ค่อนข้างชุลมุนวุ่นวายเลยนะครับสักครู่เราจะขึ้นไปขึ้นรถกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ระหว่างนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปออกเดินทางนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดรถนะครับ ด้วยแอลกอฮอล์นะครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับ เป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาไวรัสนะครับ ต้องทำความสะอาดก่อนไปเดินทางนะครับ
อาหารของเราวันนี้นะคะ
มาอะไรมาแต่ไหน
มันบอกกูเอา ก็ไม่รู้
อ๋อเขามาขโมยหน่อย
นี่เนาะเป็นลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราเลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่บนที่ราบสูงดังนั้น landform
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับ
ถามครัว
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ ทุ่งนาเกลือใช่ไหมครับอะไรครับคุณชิน
เรียกว่าทุ่งดินเค็มนะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวครับผม
ทุ่งดินเค็มกินได้ไหมครับ
ก็ต้องลองชิมดูครับคุณชิน
กินได้ค่ะอร่อยมาก
เค็มดีใช่ไหมครับ
ครับ
เค็มดีโอ้ยแถวนี้นะครับก็จะกลายเป็นดินเค็มไปหมดนะครับ นะครับ นี่นะครับดินเค็ม เราอยากจะรู้ว่าเป็นดินเค็มไหมครับ เราก็ต้องลองชิมดูนะครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้เราก็เสร็จจาก ทุ่งดินเค็มแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากทุ่งดินเค็มนะคะ เราก็จะไปสถานที่ต่อไปนะคะ
สถานที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ ปากแม่น้ำ ปากแม่น้ำพองนะครับไปเราไปเลยกันเลยครับ เราใกล้จะถึงปากแม่น้ำพองแล้วนะครับ ตอนนี้ การเดินทางก็ ลักษณะนะครับ อาจจะต้องมุดป่าเข้าไปนะครับ เพราะว่าปากน้ำพองมัน
เห็นไหมพืชผักสวนครัวมีอะไรนี่
ค่อนข้างลึกนะครับ อันนี้คือพืชผักสวนครัวนะครับ
ทางซ้ายทำสวนครัวผักน่าจะเอาไปขายด้วย แปลงผัก แล้วก็ไม่ได้ถึงนะครับขายครับ
แล้วก็มาถึงปากแม่น้ำพองกันแล้วนะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับปากแม่น้ำพอง
ครับผม
มันคือถุงขยะ
นี่นะครับคือ น้ำ แม่น้ำพองนะครับ อันนี้คือแม่น้ำชีนะครับ ไหลมา เป็นแม่น้ำสายหลักนะครับ แล้วก็แม่น้ำพองก็จะไหลมา เป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำพองของแม่น้ำชี รวมกันเป็นแม่น้ำชีสายหลักนะครับ
คำพูดลงมา ก๊อปปี้
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับวันที่2ของการเดินทาง
ใช่ค่ะ
ออกทริปนะครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะไปเขื่อนอุบลรัตน์กันนะครับมา
เขื่อนอุบลรัตน์จะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ
ไปครับแล้วก็อยู่ริมเขื่อนนะครับ โอ้เห็นไหมครับไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับตอนนี้ ว้าว นี่ทำอะไรเหรอครับ
เรากำลังส่องดู หินทรายนะคะ ซึ่งมันจะมีความระยิบระยับค่ะ ซึ่งสิ่งที่ทำให้มันระยิบระยับเราเรียกว่าสควอตค่ะ ซึ่งข้างหลังเราก็จะเป็นมินิแคนยอนนะคะ ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะของน้ำฝนค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับ แล้วก็ไปดู
นะครับนี่ก็หลังจากกินข้าวเสร็จตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ลานกลางเต็นท์นะเรียกว่าลานนับดาวนะครับ ที่เห็นข้างหลังนะครับ ก็คือเป็น อ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นแม่น้ำ ซึ่งไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ พอผ่านไปด้านนี้นะครับก็จะเป็นวิวทิวทัศน์นะครับ
แล้วก็มาถึงอุทยานแห่งชาติ น้ำพองนะครับ นี่เป็นบริเวณของหินช้างสีนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่จุดหมายกันแล้วนะครับ โดยสภาพรอบๆนะครับ ก็จะเป็น สถานที่ ที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นพวก ศูนย์ของเจ้าหน้าที่นะครับ เราก็จะเห็น หินรูปร่างต่างๆนะครับ ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะนะครับ นี่ครับก็จะมีหินนะครับนี่คือหินหอยทากนะครับ โดยชื่อหินก็จะตั้งตามลักษณะของหินนะครับ อ๋ออันนี้คือหินแจกันบ้านเชียงนะครับ ดูครับลักษณะจะเหมือนกับ แจกันบ้านเชียงนะครับตามชื่อของหินเลยนะครับ ว้าว ช่างแบบว่ามหัศจรรย์ได้จริงนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ดูครับโอ้หินนี้ครับ มีรูปร่างที่แปลกประหลาดมากครับ โอ้ ต้องว้าวแล้วนะครับ เกิดมานะครับ กว่าจะได้เห็นอย่างนี้นะครับ ว้าวโอ้ มันแบบกว้างสุดลูกหูลูกตามากเลยครับ กว้างใหญ่มากเลยแห่งชาติน้ำพองนะครับ เราสามารถเห็นเขื่อน อุบลรัตน์นะครับหรืออ่างเก็บน้ำนะครับให้ทั่วเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เกือบทั้งหมดเลย โอ้ไกลสุดลูกหูลูกตานะครับ มันอยู่ในทะเลเลยครับแล้วก็ถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ว้าวว้าวว้าว เอ๊ะ ต้องถือมา ก็ต้องดู